สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้ายิปซีทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงนะคะ ประจำเดือนมีนาคมนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ของชาววันเสาร์นะคะ คำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ มีค่าครูนะคะ ไอ ดี ไลน์ขึ้นหน้าจอชัดเจนแล้วนะคะสำหรับชาววันเสาร์นะคะ ใครที่เข้ามากันแล้วนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยภาพรวมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพ และความรักนะคะ หรือสิ่งที่ไพ่ยิปซีนะคะ อยากจะบอกกับชาววันเสาร์ในเดือนมีนาคมนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะ สำหรับใครที่เข้ามากันแล้วหมอฟ้าก็ฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ชาววันเสาร์นะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มาดูนะคะว่าชาววันเสาร์นะคะ จะได้ไพ่อะไรกันบ้างประจำเดือนมีนาคมนี้นะคะ ไพ่เจ้าชะตาคิงเหรียญเลยนะ คนวันเสาร์นะคะ เรียกว่าคิงเหรียญนี่ดวงดีดวงเฮงดวงปังรับทรัพย์รับโชคนะคะ หรือบางคนทำงานเกี่ยวข้องกับบัญชีตัวเลขนะคะนะ หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับธนาคารบัตรเครดิตสินเชื่อสิ่งต่างๆ ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แต่คิงเหรียญเป็นไพ่เจ้าชะตานะคะ เรียกว่าชาววันเสาร์เนาะดูเหมือนเดือนนี้นะคะ จะคิดแต่ในเรื่องของการเงินเงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะ ไม่ใช่ก้อนเล็กๆนะคิงเหรียญนี้เรียกว่าคิดในเรื่องของการเงินที่ค่อนข้างจะก้อนใหญ่นะคะเจ็ดดาบนะคะ ดูเหมือนช่วงนี้ทำอะไรต้องเร่งรีบแข่งขันกับเวลานะคะนะเจ็ดดาบกับคิงเหรียญเนี่ยหมุนเงินก้อนใหญ่นะ เรียกว่าได้มาก็หมดไปนะคะนะอาจจะมีเรื่องของทุกขลาภเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงเจ็ดดาบระมัดระวังในเรื่องของการถูกโกง ถูกหักหลังนะคะนะถูกแทงข้างหลังนะคะ การถูกลักถูกขโมยด้วยนะคะเจ็ดดาบถ้าในด้านดีเนี่ยนี่เรียกเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของงานรับจ็อบเข้ามานะ งานรับจ็อบงานหารายได้เสริมนะคะ สิบเหรียญนะคะ จะเกี่ยวข้องกับอสังหาบ้านที่ดินที่อยู่ที่อาศัยนะคะนะการซื้อนะคะนะการซื้อหรือว่าการต่อเติมการซ่อมแซมการขยับขยายนะคะสิบเหรียญนี้เป็นเงินก้อนใหญ่นะ จะได้รับข่าวดี ดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์นะคะ ผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูนะคะ หัวหน้างานผู้บังคับบัญชานะคะ เรียกว่าเป็นที่ไว้วางใจนะคะนะ เพราะฉะนั้นนะคะอาจจะมีดวงของการได้รับงานโครงการใหญ่ๆนะคะ ได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะสองเหรียญนะคะ แต่ก็เรียกว่าเข้าซ้ายจ่ายขวานะสองเหรียญนี้ต้องประคับประคองสิ่งต่างๆนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ สองเหรียญเนี่ยเป็นไพ่เงินหมุนนะได้มาก็จ่ายไปการเงินค่อนข้างจะหมุนเวียนนะคะบางคนจับแพะชนแกะนะเจ็ดดาบจับแพะชนแกะเอาตรงนู้นมาจ่ายตรงนี้เอาตรงนี้ไปจ่ายตรงนั้นนะคะการเงินก็หมุนติ้วอยู่เหมือนกันนะแต่ก็ยังเรียกว่ามีไพ่เจ้าชะตาเป็นไพ่คิงเหรียญนะคะเป็นไพ่ที่ดีนะคะอย่างน้อยก็มีเงินก้อนใหญ่เข้ามาหมุนเนาะ ห้าไม้เท้านะคะห้าไม้เท้านี้เป็นไพ่ของความเหนื่อยเหนื่อยกับปัญหาเหนื่อยกับสิ่งต่างๆเหนื่อยกับบริวารเหนื่อยกับลูกน้องนะคะเรียกว่าปัญหาจุกจิกหัวใจทั้งนั้นเลยนะคะ The Fool นะคะ The Fool เป็นไพ่ที่เรียกว่าต้องปล่อยวางนะ ไปเคร่งเครียดกับทุกอย่างไม่ได้นะคะสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้นะมันอาจจะไม่ได้สำเร็จอย่างที่เราต้องการเสมอไปเพราะฉะนั้นเราต้องปล่อยวางเราสร้างเราต้องคิดคิดบวกสร้างกำลังใจที่ดีให้กับตัวเองนะคะหรือ The Fool เนี่ยบางคนมีในเรื่องของงานฟรีแลนซ์นะคะงานอิสระนะคะงานเดินทางงานไกด์งานท่องเที่ยวบางคนเดินทางไปทำงานด้วยพักผ่อนไปในตัวด้วยนะคะหรือ The Fool เนี่ยจะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นนะจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะนะเอ่อเรียกว่าได้รับข่าวดีนะคะนะบางคนนะคะ The Fool นี้เกี่ยวข้องในเรื่องของงานแฟชั่นได้นะแฟชั่นเสื้อผ้านะคะผู้นำความทันสมัยนะคะงาน entertain นะคะงานดูแลนะคะเรียกว่าสามารถที่จะทำได้ด้วยเนาะแต่ห้าดาบขึ้นมาห้าดาบนี้เป็นไพ่ของความกังวลนะ ห้าดาบเป็นไพ่ของความกังวลความเครียดนะคะเพราะฉะนั้นชาววันเสาร์นะคะในเดือนนี้ห้าดาบเจ็ดดาบห้าไม้เท้านี่เรียกว่าระมัดระวังในเรื่องของปัญหานะคะปัญหาเกี่ยวข้องกับบริวารลูกหลานนะคะจะนำพาปัญหาความเดือดเนื้อร้อนใจมาให้นะคะอาจจะการเงินอาจจะหมดไปกับลูกกับหลานนะคะอาจจะหมดไปกับบริวารนั่นเองนะคะรวมถึงนะคะเจ็ดดาบห้าดาบนี้ต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของการถูกโกงถูกหักหลังนะคะนะการมีปัญหามีข้อขัดแย้งมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะเอกสารตัวเลขในเดือนนี้ดูให้ดีดูให้รอบคอบด้วยนะคะจะได้ไม่เกิดการงานเข้างานมีปัญหานะคะ แปดเหรียญเหรียญเยอะนะคนวันเสาร์นะคะแปดเหรียญนี้ยิ่งขยันยิ่งได้ตังค์ยิ่งมีรายได้ที่ดีนะคะรายได้ส่วนใหญ่จะมาจากน้ำพักน้ำแรงจากความรู้ความสามารถทั้งนั้นเลยนะแปดเหรียญเนี่ยเรียกว่าต้องขยันนะคะนะพร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะพัฒนาฝีมือความสามารถของตัวเองนะคะเรียกว่าอยู่นิ่งอยู่เฉยอยู่กับที่ไม่ได้นะคะต้องขยันนะคะหรือใครที่มีกิจการของตัวเองเนี่ยเรียกว่าต้องขยันมากกว่าเดิมนะต้องต้องขยันมากกว่าเดิมอ่ะสองเท่าสามเท่านะคะ Strength นะคะนะ Strength เป็นไพ่ของหญิงเหล็กหญิงแกร่งเข้มแข็งอดทนนะคะหนักเอาเบาสู้พร้อมบุกพร้อมลุยนะคะนะเรียกว่าภายในใจนี่คนวันเสาร์นี่ไม่ย่อท้อนะไม่กลัวปัญหาไม่กลัวอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นนะคะนะเรียกว่าสามารถที่จะควบคุม control ดูแลจัดการสิ่งต่างๆได้แต่ Strength เป็นไพ่ของความเหนื่อยเหนื่อยแต่จะประสบผลสำเร็จนะคะเรียกว่าเหนื่อยกับบริวารเหนื่อยกับลูกน้องเหนื่อยกับคนรอบข้างนะคะต้องควบคุมต้อง control ต้องจัดการต้องดูแลนะคะเรียกว่าตัวเราต้องต้องลงมือไปเป็นผู้กระทำเองทั้งนั้นเลยนะอย่างเช่นถ้าใครที่เป็นหัวหน้างานเขานะคะเรียกว่าคือถ้าเรา จัดสรรงานให้กับลูกน้องแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องตามไปเก็บตามไปทำนะคะเรียกว่าลูกน้องอาจจะทำให้ไม่ถูกใจเรานะราชินีพระจันทร์นะคะนะไอเดียโปรเจกต์ราชินีพระจันทร์นี่ต้องบอกก่อนนะว่าโดดเด่นในเรื่องของไอเดียโปรเจกต์นะคะความคิดสร้างสรรค์นะคะการวางแผนงานนะคะความคิดริเริ่มนะคะเรียกว่ามีไอเดียดีๆอยู่ตลอดเวลานะคะหรือบางคนจะเกี่ยวข้องในเรื่องของเอ่อ แวดวงบันเทิงก็ได้นะงานเกี่ยวข้องกับศิลปินดารานะคะนะรวมถึงราชินีพระจันทร์นะคะถ้าด้านเสียนี่จะส่งผลในเรื่องของปัญหารักซ้อนปัญหารักสามเศร้าด้วยนะคะ อ่ะสามถ้วยนะ มาดูนะคะถ้าในเรื่องของการงานนะคะคนวันเสาร์คนวันเสาร์นะคะใครที่มีงานประจำอยู่แล้วนะคะเรียกว่าอาจจะเหนื่อยๆเบื่อเบื่อเซ็งๆแต่ก็ทำไปบ่นไปนะคะใครที่อยากจะเปลี่ยนงานนะคะนะอยากจะย้ายงานมองหางานใหม่ให้ได้ก่อนนะคะอย่าออกงานแบบกระทันหันนะเพราะเพราะไม่อย่างนั้นคุณจะอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าตกงานว่างงานในทันทีนะคะแต่ใครที่แบบตกงานว่างงานอยู่แล้วเนี่ยหมอฟ้ามองว่าจะมีในเรื่องของความคิดริเริ่มไอเดียนะคะสิ่งต่างๆเกิดขึ้นจะมีในเรื่องของการลงมือทำนะคะบางสิ่งบางอย่างนะคะในช่วงนี้การงานอาจจะต้องมีในเรื่องของการวิ่งเต้นการเดินเรื่องนะคะเจ็ดดาบเนี่ยวิ่งเต้นเดินเรื่องเอกสารสิ่งต่างๆค่อนข้างจะยุ่งวุ่นวายนะคะต้องรู้หลบรู้หลีกรู้จักเอาตัวรอดด้วยนะคะในเรื่องของการงานนะเจ็ดดาบกับห้าดาบเนี่ยไม่แนะนำในเรื่องของการปะทะนะคะนะเพราะว่าถ้ามีในเรื่องของการปะทะกันการกระทบกระทั่งกันนะคะมันจะส่งผลเสียให้กับชาววันเสาร์มากกว่าที่จะส่งผลดีให้นะคะเพราะฉะนั้นเหมือนที่บอกนะคะไม่ว่ามีปัญหามีอุปสรรคอะไรเข้ามานะคะอย่าใช้พละกำลังนะคะในการตัดสินในการแก้ไขปัญหาให้ใช้สติปัญญานะคะนะต้องรู้จักที่จะโอนอ่อนผ่อนตามนะคะนะเรียกว่าตามแรงลมเนาะเหมือนต้นไผ่นะคะต้องต้องพิ้วตามแรงลมนะคะนะเรียกว่าต้องรู้จักที่จะโอนโอนอ่อนไปก่อนนะคะนะไม่ใช่แข็งอย่างเดียวถ้าแข็งอย่างเดียวนี้หักนะคะคนวันเสาร์นะ แต่ในเรื่องของการเงินเนี่ยคนวันเสาร์ค่อนข้างจะโดดเด่นนะแต่ก็หมุนเงินก้อนใหญ่นะคะนะเรียกว่าเงินก้อนใหญ่เข้ามาหมุนเงินก้อนใหญ่นะคะบางคนนะคะการเงินอาจจะหมดไปกับลูกหลานบริวารหรือใครบางคนอาจจะหมดไปกับการต่อเติมสร้างบ้านนะคะขยับขยายกิจการร้านค้านะคะหรือหมดไปกับการลงทุนก็ได้ด้วยนะคะคนวันเสาร์อยากจะบอกว่าเป็นคนที่บางครั้งใช้เงินใช้เงินแบบฟุ่มเฟือยอ่ะใช้เงินแบบไม่ไม่ยั้งคิดน่ะนะเรียกว่ามีก้อนใหญ่ก็หมดไปก้อนใหญ่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะคะนะหมดหมดหาได้ด้วยนะคนวันเสาร์เดอะฟูเนี่ยใช้เงินเก่งมากนะคะนะเออตอนไปนี่แบบเหมือนราชาเลยนะกลับมาเหมือนยาจกนะคะแบบนั้นเลยนะชาววันเสาร์เป็นไหมคะ รวมถึงในเดือนนี้คนวันเสาร์นะคะคุณผู้หญิงทั้งหลายนะคะอาจจะหมดไปกับการการทำศัลยกรรมนะคะความสวยความงามนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมนะคะการทำเล็บเออนะ หมอฟ้าลืมบอกไปนะคะราชินีพระจันทร์เนี่ยมันจะโดดเด่นในเรื่องของอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของความสวยความงามนะทำเล็บได้นะคะนะเรียนต่อเล็บอะไรพวกนี้นะคะหรือว่าเปิดร้านนะคะเสริมสวยนะคะก็ได้ด้วยนะคนวันเสาร์แต่ถ้าในเรื่องของการเงินนี่เรียกว่าคนวันเสาร์ใช้เงินเก่งมากนะคะใช้แหลกเลยเหมือนกันนะแต่หาเงินเก่งค่ะคนวันเสาร์นะเรียกว่าเป็นคนที่หาเงินเก่งหมุนเงินเก่งนะคะหมุนก้อนใหญ่ด้วยนะไม่ใช่ก้อนเล็กๆนะคะคนวันเสาร์หมุนนะแล้วก็คนวันเสาร์เนี่ยเป็นคนที่เรียกว่าการเงินส่วนหนึ่งจะได้มาจากความเสน่หานะคะนะราชินีพระจันทร์จะได้มาจากความเสน่หานะคะอาจจะมีคนที่เขาแบบพร้อมเปย์ให้กับเรานะคะนะ พร้อมหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับเรานะคะแต่อาจจะมีในเรื่องของข้อแลกเปลี่ยนเกิดขึ้นนั่นเองนะคะคนวันเสาร์เป็นคนที่รักพวกพ้องเป็นห่วงเป็นใยคนรอบข้างรักเพื่อนฝูงนะคะงานเลี้ยงงานเรียกว่างานเลี้ยงงานปาร์ตี้งานสังสรรค์ภาษีสังคมเยอะนะคะคนวันเสาร์ในเดือนนี้นะเพราะฉะนั้นรอบคอบในเรื่องของการเงินด้วยนะคะแล้วก็เวลาที่ไปอยู่ในสถานที่กลุ่มฝูงชนนะคะก็ต้องใส่แมสนะคะนะแล้วก็พกเจลล้างมือด้วยนะคะนะเพราะว่ามีเกณฑ์ของการสุ่มเสี่ยงนะคะนะที่จะติดโควิดนะคะคนวันเสาร์นะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ตำแหน่งคู่ครองคนรักเนี่ยสองเหรียญสองเหรียญมันเป็นในเรื่องของการประคับประคองนะคะบางครั้งไม่มั่นใจไม่แน่ใจจะไปต่อจะพอดีจะเอายังไงดีนะคะนะใครที่มีปัญหากันอยู่นะคะอยากจะบอกว่ายังคาราคาซังรักรักเลิกเลิกตัดกันยังไม่ขาดนะคะรวมถึงไพ่ราชินีพระจันทร์เนี่ยระมัดระวังในเรื่องของปัญหารักซ้อนปัญหารักสามเศร้านะคะนะหรือใครบางคนอาจจะมีความรักที่เป็นความลับนะคะรวมถึงสเตนเนี่ย single mom นะคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะคะบางคนโสดยาวๆไปเลยนะแต่อาจจะโสดไม่สนิทอาจจะมีคนพูดคนคุยบ้างแต่อาจจะสถานะไม่ชัดเจนเท่านั้นเองนะคะเพราะว่าถ้าเป็นคนโสดเนี่ยคนวันเสาร์นะ The Fool เนี่ยยังรักอิสระเห็นไหมยังรักอิสระรักสนุกหวานเสน่ห์ไปเรื่อยคบไปเรื่อยคบหลายคนคบไว้เผื่อเลือกนะคะไม่ว่าจะคบเพศเดียวกันหรือว่าต่างเพศนะคะเรียกว่ามีเข้ามาตลอดเหมือนกันนะคะแต่ยังไม่จริงไม่จังกับใครนะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพคนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุการลื่นการหกล้มของแหลมของมีคมด้วยนะคะรวมถึงการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการปวดหลังปวดกระดูกสันหลังนั่งในท่าเดิมทำงานในท่าเดิมนะคะเดินยืนมากจนเกินไปนั่นเองนะคะหรืออาจจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดหลังบางคนเป็นนิ้วล็อกนะบางคนนิ้วอยู่กับจอคอมพิวเตอร์นะคะนะอยู่กับจอโทรศัพท์มือถือนะคะนะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการที่เป็นนิ้วล็อกนะคะรวมถึงคนวันเสาร์นะคะมักจะมีปัญหาในเรื่องของไตกระเพาะปัสสาวะด้วยนะอย่าอั้นฉี่นะคะทานน้ำเยอะๆนะคะนะเออแล้วก็อย่าอย่ากังวลอย่าคิดเยอะนะคะนะอย่าเป็นคนที่เจ้าคิดเจ้าแค้นนะคะคนวันเสาร์นะคนวันเสาร์บางครั้งเป็นคนที่เรียกว่าเจ้าคิดเจ้าแค้นนะคะย้ำคิดย้ำทำนะคะเรียกว่า เรียกว่ารักแรงโกรธแรงอะ่ะคนวันเสาร์นะ ถ้ารักก็รักถ้าเกลียดนี้เกลียดเลยนะคะนะแล้วเป็นคนที่เรียกว่าแค้นฝังหุ่นน่ะแค้นฝังหุ่นนะคะจำฝังใจนะคะเราต้องรู้จักที่จะปล่อยวางนะคะอย่าไปเคร่งเครียดกับอะไรนะคะอะไรที่มันผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไปนะคะ รวมถึงนะคะคนวันเสาร์นะหมอฟ้าแนะนำว่าให้ทำบุญนะคะ ทำบุญกับหมาแมวสุนัขจรจัดนะคะทำบุญกับคนยากไร้นะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองเอ่อถ้าในเรื่องของการไหว้สักการะบูชาหมอฟ้าแนะนำว่าให้ไหว้สักการะบูชาเอ่อพระแม่อุมานะคะนะพระแม่อุมานะคะเรียกว่าท่านจะช่วยในเรื่องของการขจัดปัดเป่าปัญหาสิ่งต่างๆนะคะหรือนะคะนะเราเรารู้สึกว่าเราชอบนะคะนะเราชอบหรือว่าเราอยากจะไหว้ขอพรจากศาสตร์อื่นก็ได้นะไม่จำเป็นจะต้องเป็นเหมือนที่หมอฟ้าบอกนะคะแต่ที่หมอฟ้าเจาะจงก็คือถ้าโดยหลักนะคนวันเสาร์นะคะพระแม่อุมานะคะ เรียกว่าท่านจะช่วยในเรื่องของการขจัดปัดเป่าปัญหาสิ่งต่างๆนะคะจะช่วยในเรื่องของโชคลาภด้วยนะคะ ส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะคนวันเสาร์เป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะสัมผัสไวคาดเดาเหตุการณ์ล่วงหน้าได้เก่งโดยเฉพาะในเรื่องของความรักเนี่ยราชินีพระจันทร์นะคะบางคนมักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลอื่นได้เป็นอย่างดีแต่พอปัญหาของตัวเองนี่มีความกังวลสับสนไม่มั่นใจไม่แน่ใจฉันจะเอายังไงดีฉันจะไปต่อแบบไหนนะคะเออนะคะเพราะฉะนั้นคนวันเสาร์นะคะในเดือนนี้นะตัวเลขจากความฝัน ตัวเลขแปลกๆตัวเลขเรียงๆตัวเลขเบิ้ลๆนะคะจะให้โชคนะคะหรือตัวเลขจากบ้านเลขที่นะคะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะที่เด่นๆเลยนะมีเลขศูนย์มีเลขสอง มีเลขแปดและเลขหนึ่งนะคะสำหรับชาววันเสาร์นะคะยังไงก็อย่าลืมทำบุญก่อนการเสี่ยงโชคนะคะนะอ๋อก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับดวงของชาววันเสาร์นะคะในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ